รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพค่ะ ตัวนี้เป็นตัว TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด GR Sport นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนโลเป็นรถหน่วยงานค่ะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัว GR Sport สีดำมา เครื่อง พันแปดร้อย ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ พี่ๆขานี่น้ำหนึ่งให้ดูโครงสร้าง คันนี้นะคะยังไม่ได้เก็บงานเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ ใครสนใจนะคะ Altis รุ่นนี้นะคะ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสองค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ ตัว Toyota Corolla Altis คันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ รู้สึกว่าล้างแค่ด้านนอกนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเลย เป็นตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด GR Sport ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอีกเช่นเคย เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูโครงสร้างตัวรถคันนี้ยังไม่ติดจอง ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดสามารถเข้ามารับชม เข้ามาทดลองขับ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ และที่สำคัญในเรื่องของไฟแนนซ์นะคะ ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ก็สามารถคุยรายละเอียดปรึกษาได้ค่ะ ปรึกษาฟรีค่ะ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย เครดิตดีอัพจัดยอดก็ยังจัดยอดได้เต็มอยู่เช่นเคยนะคะ มาดูด้านหน้ากันค่ะ คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็ได้ไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะตัวนี้นะคะได้ตัวไฟตัดหมอกค่ะนะคะ เป็นตัว แอล อี ดี นะคะ เพิ่มเข้ามากระจังหน้าชุดแต่งเป็นตัว GR Sport เลย รุ่นนี้จะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ค่ะนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่ง GR Sport นะคะของ Altis เขานะคะ มาดูฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ สันเหลี่ยมคมนะคะ เขาจะดูแตกต่างจากพวกรุ่นตัวอื่นเนาะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าได้ชุดแต่งของเขามานะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีเงินนะคะ ตัดกับโครเมียมด้วยนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวช่องดักลมด้านล่างนะคะ กันชนนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มีวัสดุตกแต่งนะคะเนี่ยค่ะ สีเงินตัดเข้ามานะคะ ให้ดูแบบว่าเอ่อเป็นชุดแต่งนะคะ ของตัวสปอร์ตนะคะ ดูสปอร์ตเรียบหรูมากๆ แล้วในส่วนของแม็กค่ะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ แม็กนะคะ ได้เป็นแม็กสี two-tone ยังไม่ได้เก็บงานพี่ขา เดี๋ยวน้ำหนึ่งเก็บงานในส่วนของแม็กให้นะ เก็บงานในส่วนของแม็กให้ แม็กหกรูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นจากเดิมๆตรงนี้นะคะ จะเป็นยางมิชลินมาเนาะนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้จะอยู่ที่ สองสองห้าทับสี่ห้า นะคะ แซด อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วก็คือแม็กดูเป็นเอ่อ แม็กซิ่งแม็กทรงสปอร์ตเลยนะคะ อ่ะนี่นะคะ ให้ดูในส่วนของโช้คต่างๆ ถ้าคันนี้เก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะเอามาดูด้านข้างค่ะ นอกจากนะคะโฉมด้านหน้า ดูสปอร์ตแล้วนะคะ เพิ่มความหรูหราเข้ามาค่ะนะคะ มีโครเมียมนะคะ ตัดตรงขอบกระจกนะคะ พร้อมกับที่เปิดด้านนอกนะคะ ได้เป็นโครเมียมด้วยค่ะ กระจกนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมนะคะ พร้อมกับตาสัญลักษณ์นะคะ นี่ auto alarm นะคะ ก็คือสัญญาณการขโมยนะคะ เดิมจากโรงงานเพิ่มเข้ามา ติดคิ้วกันสาดไหม ไม่มีคิ้วกันสาดค่ะพี่ขานะคะ คันนี้ไม่ได้ติดคิ้วกันสาดมา มาแบบเดิมๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบโครเมียมเข้ามา คันนี้นะคะ ภายในนะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำก็สปอร์ตมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เดิน ตะเข็บได้สีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับสีแดงเลือดหมูเพิ่มเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของเบาะหนังก็ลวดลายทรงสปอร์ตมากๆค่ะ คอนโซลด้านหน้าค่ะนะคะ ได้เป็นสีสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตัดด้วยกับโครเมียมนะ เพิ่มโครเมียมเข้ามาค่ะนะแผ่นยางรองมีให้เรียบร้อยค่ะ ด้านข้างประตูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ เข้ากับเบาะเลยนะคะ เพิ่มเสริมเข้ามาให้ดูภายในดูด้านข้างนะคะ ประตูด้านข้างให้ดูแบบทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นชุดแต่งเพิ่มขึ้นเข้ามานะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวรอยเมคอาร์ตต่างๆค่ะพี่ๆค่ะ รอยเมคอาร์ตด้านบนตรงนี้สวยมากนะคะ ไม่มีโดนกระแทกด้านข้างมาแน่นอน เนี่ยค่ะ ให้ดูร่องรอยเมคอาร์ตนะคะพี่ๆใครที่แบบว่าสนใจอยากเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาดูได้ เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลย แล้วก็ในส่วนของเครดิตนะคะ อย่าเก็บไว้ในใจนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะคะ คันนี้นะคะเออยังไม่ได้เก็บงานนะพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบว่าเอ้ยรถทำไมมันยังไม่สะอาด คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะนะคะ รอการเก็บงานในคลิปนี้น้ำหนึ่งขอพาดูโครงสร้างตัวรถก่อนละกันนะคะ อยากให้พี่มั่นใจว่ารถแรกเข้าเนี่ยสภาพมาเป็นยังไงนะคะ ก็คือมาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวว่าส่วนรอยต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นคราบน้ำต่างๆค่ะพี่ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกทีเพิ่มเติมด้วยนะคะ คันนี้นะคะด้านหลังนะก็จะได้มีแอร์หลังนะคะ เบาะก็ดูแบบ smart มากๆเลยนะคะ ก็คือดูแบบ smart สปอร์ตนะคะ ภายในกว้างค่ะ แล้วก็อัลติสอันนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ขับสนุก อ่า รุ่นนี้ขับสนุกด้วยนะคะ ใครสนใจค่ะนะคะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เป็นตัว GR Sport ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ได้สเกิร์ตรอบคัน ได้ชุดแต่งของ GR ดูเท่เลยนะคะ ตัวนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะ กันชนด้านหลังสวยเท่ ไฟท้ายค่ะนะ ตัวนี้ก็ถ้ามองด้านท้ายก็เป็นเอ่อ Altis นั่นแหละนะคะ แต่ว่าด้านหน้าก็มีเอ่อในส่วนของ ได้เป็นชุดแต่งนะคะ ได้เป็นชุดแต่งละกันนะในตรงนี้นะคะก็มีตาสัญลักษณ์ Toyota ค่ะนะคะ พร้อมระบบไล่ฝ้าด้านหลังไฟเบรกดวงที่สามค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มก็สามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันสามร้อย เท่านั้นนะคะ ด้านท้ายค่ะพี่ๆขานะคะ ก็จะมีคำว่า GR Sport นะคะ เพิ่มเข้ามาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดท้ายนะคะ เปิดท้ายกันนะคะ เปิดท้ายดู ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี่ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆนะคะ ได้เป็นแบบเนี้ยค่ะ ตัวน็อตต่างๆ ไฟด้านท้ายนะคะ ไฟเดิม ไฟท้ายไฟเดิมนะคะ ระบบไล่ฝ้านะคะ ร่องรอยน้ำต่างๆค่ะพี่ๆขานะ ตรงนี้น่าจะเก็บงานเพิ่มเติมให้อีกทีนึงเนาะนะ ใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูสภาพตัวรถอีกทีหนึ่ง คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นี่ค่ะ อ่ะนะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบนะคะ ใส่ให้ครบ สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เอ่อ เก้าพันสามร้อย เครดิตดี จัดยอดเต็มนะคะ ท้ายเนี่ยนอกจากเปิดจากรีโมทแล้วนะคะ ก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้ด้วย อ่า ถ้ารถไม่ได้ล็อกนะคะ แล้วหรือว่าจะเปิดจากด้านข้างคนขับก็ได้ ด้านข้างค่ะพี่ขา สันเหลี่ยมคมด้านข้าง ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อ อันนี้ยางมิชลิน แต่ว่าน่าจะเป็นยางปี ขอดูปียางสักนิดหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม อ๋อ ปี สองพันยี่สิบสาม มา ดูเนี่ยค่ะ ด้านหลังกระเป๋าเอกสารมีทั้งสองเบาะเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะให้ดูแบบรอยเมคอัพต่างๆ สนใจทักมานะคะ สนใจทักมา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะพี่ๆค่ะ นี่เอามาดูด้านหน้ากันสักนิดหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของกุญแจจะได้เป็น smart keyless นะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นแบบสัมผัสนะคะ นี่ค่ะ อ่ะกระจกก็จะพับเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ กระจกบานด้านหน้าก็ป้องกันรบเอ่อรบกวนเสียงจากด้านนอกเข้าด้านในด้วยนะคะ อ่ะนี่ค่ะ ก็เปิดนะคะ น้ำหนึ่งจะบอกว่ารุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยพวงมาลัยรุ่นปี สองพันสิบเก้า พวงมาลัยของ Altis ทุกรุ่นเลยจะลอกง่ายมากๆ แต่ว่าพี่ขาน้ำหนึ่งไม่ปล่อยให้ไปแบบนี้แน่นอน เดี๋ยวเราเก็บงานค่ะทำพวงมาลัยให้ใหม่ทำพวงมาลัยให้ใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันซ้ายขวา พวงมาลัยทำให้ใหม่ มีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะ พี่อย่าตกใจไปนะเอ่อมี paddle shift นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเอ่อเกียร์ manual นะคะ มีเป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถนะคะ เปลี่ยนเป็นเล่นเกียร์ manual ได้นะ ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ แล้วตรงนี้ก็ มี power outlet นะคะ ยู เอส บี อยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้อ่ะคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็รองรับนะคะเอ่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แอร์ นี่เดี๋ยวสตาร์ทรถดีกว่า เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ นี่ค่ะ เล่นเป็นโหมดเอ่อ โหมดสปอร์ตนะคะ การลื่นไถล นี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้า สนใจ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นอกจากมีเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยนะคะ ได้กล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยตรงนี้ก็หน้าจอเป็นดิจิตอล สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆคะ ตรงนี้นะคะก็มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟให้ด้วยนะคะ พร้อมไฟให้ด้วยก็มีออปชันเพิ่มเข้ามานะคะ มีไฟด้านหน้า แต่ตรงนี้ไม่มี ที่ใส่แว่นตรงแว่นตาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามีเป็นไฟให้นี่ค่ะ สนใจนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากนำรถออกไปและเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะนำหลักฐานมาได้เลยนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวน อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน อันนี้ฝากระโปรงอาจจะมีรอยแบบว่าสะเก็ดหินเล็กน้อยนะคะพี่ขาเดี๋ยวเราเก็บงานให้ มาดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยมกอยู่ครบชัดเจนสติกเกอร์ข้อควรระวังค่ะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะห้องเครื่องด้านหน้าพี่ขาก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะให้ดูตัวน็อตชัดๆกันเลย นี่ค่ะให้ดูตัวน็อต ด้านข้างไฟด้านหน้า นะคะ อ่า ไฟเดิมจากโรงงานนะคะคานด้านหน้า นี่ค่ะสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาดูมาทดลองขับได้แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอย่างที่บอกค่ะอยากเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่เบ้าโช้ค อ่ะเบ้าโช้คต่างๆพี่ๆคะ ตัวน็อตนะที่นี่บริษัทเพชรยนต์ค่ะถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งกรุงเทพสามารถนะคะก็เข้ามาทดลองขับได้มาดูสภาพรถได้มีให้เลือกมากกว่า อ่าห้าร้อยคันเลยตอนนี้รถกำลังทยอยเข้ามาค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัว Toyota นะคะ Altis หนึ่งจุดแปด GR Sport นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นรถหน่วยงานค่ะนะคะก็เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้สนใจทักมาค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ